เราจะไปไหนนะวันนี้
เราจะไปทุ่งนา เมื่อคืนฝนตกปูออกเยอะ
เหรอไปจับปู
เดี๋ยวไปจับ
จับปูม้าไปใส่ทะเล
ปูนะ ไปจับปูดีกว่า เราจะไปจับปู ไปหาปูนา อ้าวหม้อเดือดแล้วกินกาแฟกันเถอะรีบไปกัน กินกาแฟแล้วก็รีบไปนะคะ ทำเวลานะคะ เอาน้ำเยอะไหมคะ
เกือบ หูนั่นแหละ กินน้ำชาเหรอ
ไม่ชาเนี่ย ชาลดสลายพุงนะคะ
อันนั้นไม่แกล้ง อ๋อรสสลายพุง
เนี่ยพุงแบนเลย พุงแบนแล้วนะคะ
กินชารสสลายพุงพะซ่านพี่น้อง
ชาสลายพุงนะคะชา
ยายไข่มุกนะคะเตรียมอุปกรณ์นะคะ
ก่อนทำส้มตำนะคะ
ตำส้มตำเตรียมอุปกรณ์เครื่อง
เนี่ยผักเรา
ตำส้มตำนะคะ
เนี่ยผักเราเห็นแล้วน้ำลายไหลไหมล่ะ เนี่ย ผักพายผักคะ
เราจะไปปิกนิก
เนี่ย
ค่ะ เราจะไปปิกนิกที่ทุ่งนา
แล้วเราก็ไปเก็บผักบุ้ง
อ๋อ เก็บผักบุ้ง นึ่งข้าวไปด้วยนะคะทุกคน ข้าวไปด้วย เราจะไปทุ่งนากันนะคะทุกคนวันนี้นะคะไปปิกนิกที่ทุ่งนานะคะพาทุกคนนะคะไปดูทุ่งนานะเขียวขจีนะคะ ดูค่ะมาดู โอ้ หนึ่งเข่าใส่กระติบไปผ่อนด้วยค่ะมันหอด เนี่ยพ่อกอบสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะคะเรานะคะเตรียมตัวจะไปทุ่งนานะคะทุกคน เตรียมอุปกรณ์สัมภาระนะคะ ยายไข่มุกนะคะเตรียมตัวแล้วค่ะมาดูนะคะยายไข่มุกเก็บมะ
โอ้ยเก็บ
โอ้ยโอ้ยมะเอิก
หมู่บ้านนี่ไหม นี่มะเขือหน่อยเฮ้า
มะเขือหน่อยเนี่ยมะเขือเล็ก
กรอบแซ่บแห้ง มันก็ปันได้สิยายเดี๋ยวตำสมเนี่ยฮะ
เนาะ นี่มะเขือนี่เนี่ยยายมุกกำลังกินเลยเก็บ
ไม่ยายจะเถื่อ เก็บบ่ มะเขือสีสายแห้งมะเขือหน่อย
ผัก ไปกินกับส้มตำค่ะทุกคนเก็บมะเขือ
เนี่ยเหรอ
เห็นอยู่ต้นนี้ก็มีนี่ไงนั่นไงนี่มะเขือเขาเรียกมะเขืออะไรมะเขือตอแหล
มะเขือตอแหลมะเขือเปราะมะเขือหน่อยนี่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 
มะเขือเปราะ
เนี่ยเนี่ย
นั่นแหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เก็บมะเขือเปราะ กระเทาะหน้าแว่นพายเรือ หลังแอ่นเหรอ
เอ่อนแอ
โอ้ ทุกคนหมักเอิกนะคะ
มันใหญ่แต่มันใหญ่ก่อน
มะเอิกนะคะมัน ว่าท่านได้ใหญ่พ่อได้ต่ำเลยค่ะพี่น้อง
เหลือนบกเปรี้ยว
เนาะ
นี่พริก พริกเข้า
เก็บพริกสดๆ เก็บของเก็บอุปกรณ์เก็บ พริกนะคะทุกคนไปตำส้มตำนะคะเฮาบ่ต้องซื้อ นะคะ เก็บพริกไปตำส้มตำ ฟักทองก็ออกหยอดดีดีว่ะ เก็บแกงแซ่นั่นเด้อ
เก็บ แต่เป็นกะละมังกะละมังเนาะ
ยายไข่มุก
ออกข้างออกแนวเว้ย
เดี๋ยวสิเก็บไปลวกอยู่
เออ บนประตูเนาะ
แกงใส่หน่อไม้ก็อร่อยนี่ไงมะเขืออีกเนี่ย เห็นไหม
เดี๋ยวไปเก็บฝั่งนู้น
เตรียมของไปกินทุ่งนานะคะเราจะไปจับปูกันนะคะทุกคน
หมดรุ่นหมดรุ่น
หมดรุ่นแล้ว
มันเลยไม่ดกแต่ก่อนมันดกมาก พอได้เก็บอยู่ พอได้เล็มอยู่ โอ้ย
ผักนะคะเก็บเตรียมนะคะไป
เตรียมไปตำส้มตำค่ะ
ปิกนิกนะคะไปปิกนิกอยู่ทุ่งนานะคะทุกคนนะคะดูบรรยากาศนะคะด้านหลังโอ้โหของเรานะคะ ได้ feel มากๆเลยนะคะทุกคน โอ้ อันนี้คือ การเป็นอยู่ของพวกเรานะคะก็จะปลูกผักตามริมรั้วไว้กินกันนะคะทุกคน เนี่ย นี่นะก็ได้ข้าวร้อนๆไปกิน อย่าแย่งกินกันเด้อคนสวย
สวยเสด็จ
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้แม่เมย์ก่อนนะคะ
เอ้า
แม่เมย์ร้อน
หนูจะใส่รองเท้าคู่ไหน
เย่เย่เย่
ใส่คู่ไหน เกล เกลแน่แม่ลูกเกล นี่เกล เกล
เอามาขับรถกันเลยด้วยกอบ
ไหนคนครับ
มาขับรถเด้อ มันคืออย่าง ไปพวกเรา
อย่าเลือด
พร้อมปิกนิกนะคะ พวกเราเตรียมตัวพร้อม พร้อมปิกนิก นี่เกล อาเกล
ไอเกลไหนเกลง่าย
เกลงามบ่เกลงาม
เกล เกลเลือกรองเท้าไม่ถูก
เกลงามดู
เกลเลือกรองเท้าไม่ถูก
อาเกล
เกลเหลืองรองเท้าก็ถูก
อาเกลเอ้ย ดูเกลคนสวยเกลคนสวยเนี่ยไปทุ่งนา
เกลจะไปทุ่งนานะคะ
ยิ้มหน่อยค่ะลูก
นี่เกลดาราน้อยของช่องนะคะทุกคนนี่ค่ะ
อย่าแลบลิ้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะเรา มุ่งหน้าไปทุ่งนานะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
แลบลิ้นทำไม
เอาเราไม่ซื้ออะไรเหรอคะซื้อตรงไหน
น้ำแข็งนี่ไง ร้านยาย
นะ ร้านยาย เราแวะซื้อของ ก่อนนะคะ หมายของเราแล้วนะคะ คุณตา
กล้วย
โอ้ยายได้กล้วย
หาบกล้วย
หาบกล้วยสวัสดีค่ะยาย
จ้า
มาเที่ยวเล่นนะคะ
หาบ
คุณยายให้กล้วยนะคะทุกคนเนี่ย
อืม
โหเราไปทำ
มันสุกคาเครือ
อะไรดีกัน
สุกบนต้นเลย
อ๋อไปบวชชีนะ
ทำกล้วยบดชีเนาะ
โอเค เนี่ย โอ้
อืม
โอ้ตาสวัสดีค่ะตา
เต็ม
ตอนลูกว่าเยอะๆไม่มาหรอก
มาอีกรอบ
ลูกว่าค่ะทุกคนเก็บจากต้นใหม่ๆเลย
โอ้ลูกว่า
แอน
แซ่ อ๋อลูกว่าทำวาย
นี่มาเบิ่งอีกคนหน่อยที่
ไหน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 เอากิน โอ้กินทุกอย่างนี่เกล
ยังไง ยังไง
ลวงนะคะดูค่ะ เขียวไปหมด แต่ก่อนอีสานแห้งกรอบใครรับผิดชอบเดี๋ยวแรบ้างเนาะ นะคะ นี่คือเขตมินบุรีนะคะทุกคนนะคะ บ่ได้อยู่บ้านเฮาเด้อสิมาจับปูกันมื้อนี้ค่ะ เขาบอกว่าปูเยอะ ดูอุ้ยปลาบอน เสียงปลาบอนตุ๊บตับตุ๊บตับเลย ดู เสียงปลาบอนเหมือนกันอุ้ย บรรยากาศนะคะทุกคน แม่ เรามาจับปูกันนะคะ ชุดจับปูยายไข่มุกดู เลิศค่ะเลิศค่ะ มองได้เถียงหน้ามันเมนเถียงหน้าเด้อหาเปล่า
มาแล้วจับแล้ว
เดี๋ยวเหรอ
เอาขึ้นจากอันนั้น
ไหน อู้ยปู ทุกคนนะคะปูนา
หลาย
หลายปูนานะคะ
นี่
เดี๋ยวเราจะไปดองนะคะ
หาหน้าบกนะปลาเต็มเลย
โอ้
ไหนดูสิ กล้ามใหญ่ไหม
ดูสิ
ยังพูด อ่า ใหญ่
นี่ โอ้โห ปูตัวใหญ่ๆนี่ค่ะทุกคน
ใหญ่แค่
เอาน้ำออก
เอาไปออมปูด้วยจ้า
แกงอ่อมเนาะ
ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะพาทุกคนนะคะมาเลาะทุ่งนะคะเลาะทุ่งนานะคะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะอยู่เขตมินบุรีนี่เองนะคะอยากจะชมบรรยากาศนะคะตามทุ่งนานะคะลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะอาจจะแบบว่าใครนะคะที่คิดถึงบ้านนะคะสามารถที่จะมาชมตรงนี้ได้เลยนะคะโอ้โหนะคะเสียงป่านี่พี่น้องบ่อนตุ๊บตับตุ๊บตับเลยจ้ะเนี่ยค่ะปูก็เยอะนะคะเรามาจับปูกันนะคะจับปูนะคะไปทำปูดองนะคะไว้ตำส้มตำนะคะทุกคนนะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะชิลๆมากๆเลยค่ะลมนี่รู้สึกว่าแรงๆนะคะลมแห้งพี่น้องนะคะเสียงไม้ปุ๊บปับปุ๊บปับเลยล่ะค่ะนะคะให้ชมบรรยากาศนะคะ
มุกสวัสดีค่ะ กับบรรยากาศนะคะ
ข้าวกำลังออกรวง
ก็กำลังออกรวงนะคะ
มาจากที่รัก ข้าว
ข้าว
ปลายูเซอร์
ค่ะ
ดู
หาแมงจีซ่อนนะคะทุกคน ใส่ชุดสวยๆ
หอยหอยนะ
ใส่ชุดสวยๆมาหา
โอ้มีหอยด้วย
ว้ายหอยอะไรน่ะล่วงลงแล้วยายไข่มุก
เขาเรียกหอยอะไร หอยอย่างวะ หอยอะไรไม่รู้
ดู
มึงตาอะไรนก
ตาไล่นกนะคะทุกคนเสียงตาไล่นก
เปิดไปเปิดมาเจองู
อะไร
ว้าย
เอียน
เย็นเหรอเย็นจริงเหรอเย็น
ไอเอียนเอียนหน่อยเอียน
เอียน
หรือปิ้งยิบเอาไหม
หน่อย ยิบยิบ
ยิบ
โอ้ยจะได้เอาได้
ใส่ถังนี่
เนาะ
โอ้ยเจอปลาไหลค่ะทุกคนไหน
กระมังมามึง
เฮ้อ
ปลาไหลน้อย
ปลาไหลน้อยจะไปทำอะไรเนี่ย <laughs> ต้องปล่อยแล้วล่ะ
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อย
เอาไปปล่อยนะคะ ได้ feel ธรรมชาติมากๆนะคะ ได้ feel ธรรมชาติมากๆนะคะทุกคนดู
จะเอากระปูมาปล่อย
ว้า ปูจะร่วง
จากธรรมชาติ
อ้าว
เห็นหอยไหม
ปาด หอยเก็บหอยดิยายเขียวมุก เลยค่ะ ค่ะ
ปุยฝ้ายค่ะอร่อยมาก
โอ้โหนะคะคุณไข่มุกเก็บได้เหรอคะ
เก็บเลยนะ
นี่ค่ะทุกคน
เดี๋ยวอุ้ยเห็นลูกหนึ่งใหญ่มากนู่น นู่นจะได้ไหมแม่ คุณ
ขึ้นเลยเหรอโอ้แม่เมย์ขึ้นต้นกระท้อนนะคะ พากันมาปีนต้นกระท้อนนะคะในทุ่งนานะคะทุกคนได้ฟิลมากๆนะคะดู มาจับปูนะคะ จับปูจับหอย เหรอ ระวังหล่นนะ ระวังตกนะครับแม่เมย์ วิ่งลงน้ำเลย
แต่ยังไป
เอาอันนี้อีกลูกหนึ่งเอา หักกิ่งมันออก ไปพอแล้วแหละไปกลับได้ละ กลับได้ละ กลับแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำ ส้มตำกินทำอาหารกินกันนะคะ เก็บกระท้อน
3 ลูกพออิ่ม
โอ้ยมะเขียบ
สดๆจากต้นค่ะ
สดๆจากต้นนะคะ มะเขียบ น้อยหนานั่นเองนะคะทุกคน
รับผิดชอบไหมคะเล็บ
<laughs> ลงทุนสร้างมากจากหลัง เชื่อคุณพ่อเดินหน้า ต่อมาก็เป็นแม่บ้าน ท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักบ้านจะกลืน ว้าย ได้วิวมากๆ ไป นี่ค่ะ ค่ะเราเตรียมนะคะ เตรียมสับมะละกอนะคะ ฟิลนะคะทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะกับวิวทุ่งนานะคะ เดี๋ยวขมุกเตรียมนะคะเตรียมจะตำส้มตำ
เพิ่มเลยมันก็ นั้นในหน่อยหนึ่งเพิ่มมัน
เนอะ อายุมันได้ผักตามป่านะคะตามสวนนะคะนี่คือกล้วยสุกคาเครือเลยนะคะ พร้อมกับ
ใส่ผ้าห่ม
กระท้อนนะคะทุกคนเนี่ยลูกกระท้อนนะคะ ส้มตำนะคะ ส้มตำริมทุ่งนะคะทุกคนดู สมาชิกของเรานะคะได้บรรยากาศนะคะ อีกคนนะคะจะนอนแล้วหลับแล้วลมพัดโชยเย็นมากนะคะ
ส้มตำแซ่บๆนะคุณยายไข่มุก แซ่บอยู่แล้ว <laughs> พอเลือก
แซ่บลืมผัว
แซ่บอยู่แล้วพอเลือกผงชูรสใช่ไหม ไม่ได้เลือกรสดีใช่ไหม ห <laughs> รือเลือกทั้งสอง
เลือกทั้งสอง เลือกทั้งสองนี่แหละ มันก็แซ่บนัวทั้งสอง
แซ่บทั้งสอง ตัดใจไม่ขาด เหมือนผัวกับ
เลือกคนนั้นก็เสียดายคนนี้
ตัดใจไม่ขาดเหมือนสามีกับกิ๊ก ใช่ไหม ใส่ มะเขือเทศแล้วก็มะนาวนะคะ
ไม่มีนะ
ว่ามันเปรี้ยวเลยแหละเพราะว่าเราต้องใส่มะขามด้วยยายไข่มุกจะใส่ไม่เยอะเลย เผ็ดยั่วๆนะคะ นี่ค่ะผักเราก็เก็บมาจาก บ้านนะคะ
ใส่ผงชูรส
ใส่ผงนัวนะคะทุกคนใส่หลายแสบหลาย
ใจร้ายแก้มรัก
นี่น้ำมะขามเปียก
สวัสดีจ้า
น้ำมะขามเปียกลงไป
สวัสดีจ้าน้องแก้วจ้า
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลนะคะทุกคนไม่ใช่ชูรสนะ
ไหน
เอาปลาแดกมีสองขวดนี่ค่ะใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าแม่บุญล้ำ
ปลาอยู่บ้านกับ
แล้วก็ปลาร้าอยู่บ้านเรานะเนี่ย
ปลาร้าบ้านเราเหรอเนี่ย
ปลาร้าศรีสะเกษ
ปลาร้าแล้วก็ใส่ปลาร้าศรีสะเกษลงไปนะคะ
กิน
ความแซ่บความนัว
มันก็สินัวๆเนี่ยจะน้อยเลย
เดี๋ยวต่อไปเราจะมีปูกินแล้วปูดอง ใช่ไหมงั้นดองหมดเลยนะยายไข่มุก
ปวดน้ำน้ำตรงคอ
ใส่เมื่อนั่นละเพื่อมันแสบ
ตายแล้วเนาะ อยากกินบ่หมดเรื่องของเรื่อง
มันแสบมันนัวจะขูดเมดนะ โคเลโคเลโคเล
สวัสดีจ้าน้องแก้วจ้า
โคเลโคเลโคเล ตำส้มตำในป่า อยู่กรุงเทพก็มีป่าก็ได้ป่ากินข้าวได้นะนัวนัว
อืม
ชิมดิ เป็นไงแซ่บบ่
ครับ
แซ่บคือเก่า
เพิ่มเติมอีกจังหน่อย
เพิ่มเติมอีก
แซ่บเลยแหละ โอเคเลย
แซ่บ เสียดายเราไม่ได้ซื้อขนมจีนมา ส้มตำคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
งั้นมึงมาสั่งหมองปลาแดกหน่อยไหม
เดี๋ยว
เกลียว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 
เดี๋ยวลูก
โอ้ความโคกเลย
ป้า
ส้มตำนะคะทุกคนนะคะมาดูค่ะ ของเรานะคะก็จะมีโอ้โหส้มตำน่ากินมากเลยค่ะ มีปูนึ่งแล้วก็ยังมี กุ้งนะคะกุ้งแช่น้ำปลาเหรอ
กุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดผัก
กุ้งดองกุ้งดอง
กุ้งดองนะคะ มา อันนี้ในกระติกคือข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเรานึ่งใส่กระติกมาเพื่อเก็บความร้อนนะคะทุกคน
โอ้ยมีหมูปิ้งด้วย
มีหมูปิ้งด้วยค่ะ
ข้าวเหนียวเราร้อนๆ
มาเด้อกินข้าวนำกัน อยู่ทงไฮทงหน้า กินข้าวนำกันเด้อ
ทา